มาหาเห็ดอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย มาหาอีกป่านไป อ้าว พูดออกโทรทัศน์เฉยเลย โอ้ย พี่น้อง ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีพุ้นนะ โอ้ หมอกกำลังปิวเข้ามาเด้อพี่น้อง หลังจากฝนตก อันบ่อนนี้นี่ยามทะเลหมอกขึ้นเนาะ ก็สิงามเด้ แต่ว่าแนมบ่เห็นหยัง มันก็สิมืดไปเบิด เพราะว่ามันมีหมอก ตอนนี้หมอกกำลังพวยพุ่งขึ้นมา สิเห็นเป็นหมอกๆ เห็นบ่น่ะ ทางหน้าน่ะ ก็มีอยู่เห็ด แต่ว่ามันกินบ่ได้เนาะพี่น้อง เห็ดหลายโพด แต่ว่าบ่แม่นเห็ดกิน บูขวกๆไป เนี่ยก็เห็ดคกเห็ดสาบ ก็กินได้อยู่ หั้นบ่กินเนาะ บ่แม่นแนวกิน มันก็สิขม มันก็สิขื่นแน่ แถวนี้ก็สิเป็นป่าเฟิร์น บ่มีดอก Sao Tum สิโง่ขึ้นไปทางบ่อนที่มีงัว ลองเบิ่งว่ามันสิมีบ่ ลงไปนี่มันก็มีทางย่าง แต่ว่าน่าสิเป็น บางหนึ่งหั้น Sao Tum เห็นเขาเจ้ามาขี่ม้า แล้วก็มีผู้สาวย่างลงมากับหมาตัวหนึ่ง กลับขึ้นไปคือเก่าพี่น้อง ขึ้นไปทางเทิงก็สิไปเบิ่งบ่อนเคยหาว่ามันสิมีบ่ ฝนเซาย้อยหนา แต่ว่าก็ยังครึ้มอยู่เนาะ ใบไม้พวมเปลี่ยนสีพี่น้องเอ้ย หนาวแล้ว อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิเหลืองไปเบิดบ่นี่ หมอกควันเริ่มมาแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตก แล้วก็มีแดดนิดนึง บรรยากาศบนเขานะคะ มีวัวสีขาวสีดำ มีลูกวัวด้วย เข้าสู่บรรยากาศเมืองในหมอกแล้วค่ะ บ่มีแล้วเห็ดพี่น้อง นี่ตามหลักมันก็มีหนามบักจับเนาะ อยู่ไสก็คือกัน ตามหลักมีหนามบักจับ อันนี้ก็ตามหลักก็มีหนามบักจับคือกัน สวิตเซอร์แลนด์ ขึงไว้ ขึง อันนี้ขึงเส้นสองลวดเนาะ ขึงลวดสองเส้น เพิ่นก็เฮ็ดอันนี้ไว้ คันต้องใส่เส้นที่สาม เพิ่นก็เอามาใส่อีก คันบ่ใส่ก็มีไว้สามหูเนาะ แต่ว่าใส่แค่สองหูนี่เด้พี่น้อง สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ฮั้วเพิ่น ฮั้วฝรั่ง นี่ก็ใส่สามเส้น ยามเพิ่นต้องการเพิ่นก็จะมาเติมขึ้น ยามเพิ่นบ่ต้องการก็แล้วไป แล้วแต่ว่าสิ ขังงัวน้อยงัวใหญ่เนาะ คันงัวน้อยก็ต้องใส่สามเส้น คันงัวน้อยก็ใส่สองเส้น เพราะว่ามันสิรอดเนาะ งัวมันรอดไปหากินนั่นกินนี่นะ มันแปะป๋าแม่มันแล้ว มันก็ไปหากินหญ้าเนาะ พู้นเห็ดก็หลายอยู่ แต่ว่ามันกินบ่ได้พี่น้อง เนี่ย มันตัดต้นไม้พี่น้องเอ้ย วันนี้มันก็ขับรถ ตักรถเกกเนาะ มันก็สิเหยียบสปอเชื้อเห็ดก็บ่จักแล้ว ก็เลยบ่มีเห็ดให้หา บัดนี้บ้านหลังนั่นอยู่ในป่า เพิ่นก็ปลูกต้นไม้เด้พี่น้อง ปลูกดอกไม้นะ นะ คันบ่มีบ่อนอน สาวตุ้มก็สิไปงัดเฮือนมันแล้วนอนเด้ อันเพิ่นใส่แผงโซลาร์เหลี่ยมเนาะ ทั้งเทิง สำหรับใช้ไฟฟ้า อันก็สิมีเตาผิงเนาะ ก็สิมีโต๊ะกินข้าว มีฮางน้ำฮางหยังก็ว่าไป นั่นล่ะ นี่ก็เห็ดพี่น้อง เห็ดขนมดอกบัวบ่ บักใหญ่เลย ดอกพอพระถาพระเขา ไม่ได้เห็ดสักดอกค่ะ เหี่ยวแล้วใช่ไหม โอ้ย นู่นค่ะ เป็นปิกนิกรถบ้านนะคะ นอนในป่า นอนในป่า อยู่ในป่าก็มีความสุขดีนะ นั่งผิงไฟ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เขาตัดแล้วนะคะ กิ่งก้านสาขาเล็กๆเนี่ย สาวตุ้มไม่ทราบว่าเขาจะมาเก็บไปตอนหลังหรือเปล่า แต่ว่าต้นใหญ่เขาก็ลากชักจูงไปไว้ข้างถนนแล้วนะคะ ปีนี้ก็จะตัดเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ปลูกเสริมนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดทั้งหมดเลย ต้นเล็กก็ตัด เพราะว่า เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ามันแก่แล้วเนี่ย เขาก็จะตัดออกหมด แล้วก็จะปลูกใหม่ แล้วก็จะใช้แทรกเตอร์มาลากไปนะคะ วันนี้สาวตุ้มก็ไม่ได้เห็ดอะไร ผักทางฝรั่งเศสนะ ขี้หวงนะ ติดป้ายสีแดงไม่ให้เอา แต่ว่าผักเขาก็สวยๆนะคะ ดูสิ เนี่ยเขาเอาไปทำผักดองนะ คนไทยที่เขาทำเป็นเขาก็เอาไปทำผักดอง แต่สาวทุ่มอะทำไม่เป็น เนี่ยดูสิเขาติดป้ายสีแดงไว้ ผักสวยจริงๆค่ะ อันนี้น่าจะเป็นผักกาดจ้อน ไม่ใช่ผักคะน้า สวยมากนะคะ นู่นน่ะป่าสุดลูกหูลูกตา ติดป้ายแดงไว้หมดเลย อันนู้นไม่ได้ก็มาเข้าป่านี้ค่ะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อันนี้ไม่เละเท่าไหร่
แต่พี่อยากได้
ดูซิว่ามันจะมีเห็ดไหม แต่ว่าป่านี้มันจะมืดครึ้มนะ ก็
ถ้าไม่นี่ก็ต้องขับไปทางฝั่งนู้น
ไม้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีดูก่อนซิว่าจะได้สักกี่ตัว ที่นี่มีหมูป่า เพราะว่ามันมีต้นเกาลักนะคะ หมูป่ากับลูกๆก็จะมากินที่นี่ เห็ดสีแดงอะไรไม่รู้ตรงนู้น ตามไปดูที่นี่ไงไม้ ตามไปดูที่ว่านั่นมันเห็ด เห็ดละโงก แดงจึ่งขึงเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงก ป๊าด เห็ดละโงก ป๊าด พี่น้อง
กินไม่ได้
กินได้
โอ้ย กินแล้วตาย
เออ <laughs> ปื๊ด คือว่าดอกใหญ่แท้พี่น้อง ปื๊ด มันซ่อน ปุ้น ดอกนี้แฮงใหญ่ ปัดติเถอะ ป๊าด ขามัน อื้อหือ ที่สุดของที่สุด ดูติล่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เห็นไหม แต่ว่ามันมีนก มันมีอะไรกินนะเนี่ย มันมีกระรอกเจาะเนาะ มันจะต้องกินได้ เนี่ย กินไปแล้วด้วย เสียงเขายิงปืนล่าสัตว์ปุ้มป้อมปุ้มป้อมเนาะ Sao Tum ก็ไม่กล้าจะเข้าไปลึกเท่าไหร่ แต่ขนาดนี้ก็ยังเสี่ยงเข้ามา ได้เห็ดเผิ้งนกยูงไปดอกหนึ่ง เนี่ยค่ะป่าเห็ด อุ้ย มีคนขี่ม้า มันไม่กระลึบเพราะว่า มันไม่มี แต่เขาก็อยู่ข้างนอกเนาะ แต่เราเข้ามาในป่าไง ถ้าเขายิงปืนเราก็ตายแอ๊กแซก มีเห็ดนางรมอยู่บนต้นไม้ เนี่ยค่ะ เห็ด เห็ดอิหยังคือมันสิไปขึ้นสูงแต่ อ๋อ มันตายแล้ว นี่เห็ด เอ้ย นี่ป่า เสียงยิงปืนเงียบไปแล้วค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ เห็ดผึ้งนกยูง สาวตุ้มเดาซุ่มมากกับน้องเนาะ อย่างงามเลยเด้อพี่น้อง คือบักอร่อยบ่ แต่ว่าเสียงเขายิงปืนปุ่มๆอยู่ก็ตกใจอยู่เนาะ เอามีดเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ เนี่ยป่าเห็ดพี่น้อง ได้เห็ดผึ้งนกยูงไปสามสี่ดอก แต่ว่าได้ยินเสียงเขายิงปืนล่าสัตว์เนาะ ปึ้งปึ้งอยู่ทางพุ้น กะสิตื่นดากแน่นิดหน่อย ค่ำเลยเด้ 5 โมงแลงล่ะ สาวตุ้มออกจากบ้านมาตั้งแต่ 9 โมง ได้ยินเสียงคนเว้าเอิ้นกันอยู่ทางพุ้น จักแม่นไผเท่านั้นล่ะ พยายามแนมหา โอเค เสียงนกฮ้องอยู่ทางพุ้น เสียงยิงปืนก็ยังตุ้มๆอยู่คือเก่าเด้พี่น้อง เนี่ยป่าเห็ดพี่น้อง ได้เห็ดผึ้งนกยูงไปสามสี่ดอก แต่ว่าได้ยินเสียงเขายิงปืนล่าสัตว์เนาะ ปึ้งปึ้งอยู่ทางพุ้น กะสิตื่นดากแน่นิดหน่อย ค่ำเลยเด้ 5 โมงแลงล่ะ สาวตุ้มออกจากบ้านมาตั้งแต่ 9 โมง ได้ยินเสียงคนเว้าเอิ้นกันอยู่ทางพุ้น จักแม่นไผเท่านั้นล่ะ พยายามแนมหา โอเค เสียงนกฮ้องอยู่ทางพุ้น เสียงยิงปืนก็ยังตุ้มๆอยู่คือเก่าเด้พี่น้อง กกไม้กกนี่ สี่กก เที่ยงเที่ยงแหม มีแต่กกงามๆ กกไม้เพิ่น นี่ดิ ได้เห็ดเผิ้งนกยูง เจ็ดดอกพี่น้อง แกงหน่อยหนึ่ง เห็ดเผิ้งเขา กะสิแก่แน่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เอามันโลด มันค่ำแล้วเด้ บ่เอามันรถไฟเที่ยวสุดท้ายแล้วเด้ บ่เอาบ่ได้เด้ จะถ่ายสองมือซะหน่อย เจอแล้ว เจอแล้ว ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ
ดอกคู่ด้วยนะ
โอ้ย แต่ว่ามันก็เฒ่าแน่เนาะ เฒ่าก็บ่เป็นหยัง
อุ๊ย ดีจังเลย กลับบ้านได้แล้ว
เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง ขามันก็ยังงามอยู่ ก็เอาตามนั้น แกงดอกแกงขามัน ก็สิได้กินอยู่ตั๊วเนาะ ซ่างหัวมันเถาะ ไผก็บ่ได้ นี่อีกดอกหนึ่ง
พี่ต้องเอาไอ้นี่มันออก เพราะว่ามันจะเริ่มแก่ มันเริ่มเน่าแล้ว
ก็ยังบอกไม่เอาออก ห่วย อันนี้ขามัน
ตัดออกเลย
ตัดออกแล้ว
ตัดออก ตัดออกอีก เอาไปใส่บ้าน
โอเค เนี่ยค่ะ นี่ลูกมัน หรือว่าผัวมันก็ไม่รู้ เขียดฝรั่งมันก็จะเป็นสีเหลืองๆ เนี่ย เขียดโม่ตาโปโลกโป นี่ค่ะ กบจ๋า กบ เจ้าชายกบมาขอจูบหน่อยเร็ว